الهجرة رحلة هادينا، حمل الإسلام لنا دينا. الهجرة
ที่จะได้เห็นต่อไปนี้คืองานย้อนรอยประวัติศาสตร์วันฮิจเราะห์ การฮิจเราะห์หมายถึงการอพยพ การอพยพนี้ที่เราจะกล่าวถึงคือการอพยพของท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม โดยอพยพจากเมืองมักกะฮ์ไปยังเมืองมะดีนะห์ เหตุผลที่ท่านศาสดาอพยพเกิดจากการที่ท่านถูกกดขี่จากผู้ที่ต่อต้านศาสนาอิสลามในเมืองมักกะฮ์ เพราะท่านศาสดาได้ไปเผยแพร่ศาสนาอิสลามจึงทำให้ผู้ที่ต่อต้านเกิดความไม่พอใจ โดยจุดประสงค์งานนี้จัดขึ้นเพื่อระลึกถึงเหตุการณ์ของท่านศาสดา
رحلة هادينا، حمل الإسلام لنا دينا، فسلام الله على الهادي، والكون يردد آمين.
เวทีใหญ่ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ขยับนะครับ
เวทีอลังการนะ
พวกเราได้ทานกาแฟมาเลยครับพี่น้องท่านใดใครที่อยากจะทานก็ได้เดี๋ยวพวกครอบครัวก็ยกกองทัพนะยกกองทัพนกครับ
รีวิวน้ำของจ่าสานะคะเป็นน้ำส้ม เกล็ดหิมะค่ะ เรามาชิมกันนะคะ ไข่นกค่ะ ยำกินอะไรยำ เดี๋ยวค่อยชิมค่ะ เป็นโรตีบาเยนะคะ แล้วก็ก่อนจะกินนะคะ ให้เราทำการบิสมิลลาห์นะคะก่อนกิน
الهجرة رحلة هادينا، حمل الإسلام لنا دينا. الهجرة
วิทยาการละครเสนอ ละครสะท้อนประวัติศาสตร์ New Teacher ประวัติ
สาวน้อยทำอะไรอยู่คนเดียวเหรอจ๊ะ
เจ้า เจ้าเป็นใคร
ข้าเป็นใครไม่สำคัญหรอก แต่วันนี้เจ้าสวยเป็นพิเศษเลยนะ
ไปนะ อย่ามายุ่งกับข้า
มากับข้าดีกว่า อย่าขัดขืนข้าเลยไม่มีใครช่วยเจ้าหรอก มากับข้า
แม่ แม่
มากับข้าไม่มีใครช่วยเจ้าหรอก
แม่ช่วยหน่อย
แกอีกคนมานี่
تكفل يحميه، وعلي أصبح يفديه، وبسر
และภาคหน้าจะเป็นยังไงนั้นโปรดติดตามอีก สามร้อยสิบห้า วัน แล้วเจอกันภาคสองและสำหรับวันนี้
สาวน้อย สาวน้อย กะจะมากินได้สั่งหมดแล้ว
ใช่ หมดทุกร้านเลยไม่มีอะไรให้กินแล้วอ่ะ
ไม่อยากกินบ่อแบ จบค่ะ
และนี่ก็เป็นการจัดนิทรรศการย้อนรอยประวัติศาสตร์วันฮิจเราะห์ ก็จะมีการจัดการจำลองเหตุการณ์เหตุการณ์ต่างๆในวันฮิจเราะห์ค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ก็เป็นเส้นทางการฮิจเราะห์ของท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม โดยจะเริ่มจากเมืองมักกะฮ์ไปยังเมืองมาดีนะห์ค่ะ และนี่ก็เป็นสถานที่ที่ชาวมุสลิมทุกคนจะไปประกอบพิธีฮัจญ์กันนะคะ คือเมืองมักกะฮ์นั่นเองค่ะ ก่อนที่ท่านศาสดาจะอพยพไปยังเมืองมักกะฮ์ ท่านก็ได้ซ่อนตัวอยู่ในถ้ำซุรเพื่อปกป้องตัวเองจากผู้ที่จะมาปองร้ายต่อท่าน
وبسر القوم الأشرار وبسر.